ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับมิติที่สูงสูงกว่าขึ้นไปอีก สวัสดีที่รักทั้งหลาย พวกเราสื่อสารมาถึงคุณจากมิติที่ 8 พวกเราคือชาวดาวอาร์คทูเรียสบนดวงดาวของพวกเรา พวกเราไม่จำเป็นต้องมีชื่อเรียกแต่อย่างใดเลย เพราะว่าพวกเราก็แค่ใช้ชื่อดวงดาวของเราเท่านั้นเอง บางคนจึงเรียกพวกเราว่าชีวิตระดับดวงดาว มิติที่ 7 เป็นมิติของจิตวิญญาณต้นธาตุ ส่วนมิติที่ 8 คือมิติของชีวิตระดับดวงดาว ส่วนมิติที่ 9 และ 10 คือมิติของโซลาอิโลฮิม อิโลฮิมระดับระบบสุริยะ ซึ่งอิโลฮิมก็จะประมาณว่า คือพระเจ้าผู้สร้างรูปกายต่างๆขึ้นมา ในแต่ละส่วนของแต่ละจักรวาลนั่นเอง จากผู้แปลนะคะ ส่วนมิติที่ 11 และ 12 คือมิติของสเตลล่าอิโลฮิม อิโลฮิมระดับกระจุกของดวงดาว หรือระดับกาแล็กซี่ ซึ่งในระหว่างที่ความตระหนักรู้ของคุณ กำลังอยู่ในเปลวเพลิงสีม่วงอยู่นี้ คุณจะสามารถเข้าใจถึงความเป็นไปในมิติต่างๆได้มากกว่า และง่ายกว่าเมื่อตอนที่คุณอยู่ในทางโลกกายภาพของคุณอย่างมาก แนวคิดเรื่องความเป็นปัจเจกบุคคล มีความเข้มข้นรุนแรงมากในมิติที่ 3 แต่ว่ามันก็จะลดลงมาหน่อย เมื่ออยู่ในมิติที่ 4 และเมื่ออยู่ในมิติที่ 5 ชั้นล่าง มันก็จะกลายเป็นเรื่องของทางเลือกแล้วล่ะ ว่าจะเลือกมีตัวตนแบบเป็นเอกเทศ หรือไม่ก็ได้ แต่นับตั้งแต่มิติที่ 5 ส่วนกลางขึ้นไป มันก็จะไม่มีความเป็นตัวตนแบบเป็นเอกเทศเหลืออยู่เลย มิติที่ 6 เป็นมิติของศักยภาพแห่งความเป็นไปได้ ส่วนมิติที่ 7 คือโลกของจิตวิญญาณต้นธาตุทั้งหลาย Oversouls ซึ่งทั้งสองมิตินี้ก็ไม่มีเรื่องของความเป็นปัจเจกบุคคลอยู่เลยเช่นเดียวกัน มิติที่ 6 คือมิติที่เป็นศูนย์รวมของโลกแห่งความเป็นจริงที่เป็นไปได้ทั้งมวล ในขณะที่มิติที่ 7 เป็นศูนย์รวมของจิตวิญญาณทั้งหมด ที่มันดูแลอยู่ แต่ว่านับตั้งแต่มิติที่ 8 เป็นต้นไป ความแบ่งแยกของมิติต่างๆจะเบลอๆ และไม่แบ่งแยกกันอย่างชัดเจนเหมือนมิติที่อยู่ต่ำกว่า พวกคุณที่อยู่บนดาวเคราะห์โลกในขณะนี้ ก็เริ่มต้นมาจากมิติที่ 12 นั่นแหละ ซึ่งเป็นมิติของสเตลล่าอิโลฮิม ผู้ซึ่งเคยเป็นและยังคงเป็นหนึ่งเดียวกับพระผู้สร้าง The Source นะคะ เป็นหนึ่งเดียวกับพระผู้สร้างอยู่ จนถึงบัดนี้อิโลฮิมทั้งหลายคือผู้เป็นเจ้าของรูปร่าง หรือรูปกายต่างๆในอนันตจักรวาลนี้ และสเตลล่าอิโลฮิมนี้ก็จะเหมือนกับเป็นปู่ทวดของปู่ทวดของปู่ทวดของปู่ทวดนั่นเอง และเพราะว่าในตอนนั้นปู่ทวดอิโลฮิมนี้ต้องการที่จะขยายครอบครัวของตัวเองออกไป ดังนั้นจึงได้ส่งส่วนต่างๆของตัวเองออกไปในอนันตจักรวาลนี้อย่างมากมายก่ายกอง เพื่อออกไปหาประสบการณ์ชีวิตในโลกต่างๆ และในมิติต่างๆ หลากหลายระดับชั้นมากมายก่ายกอง ซึ่งกระบวนการในการแบ่งภาคตัวเองออกไปนี้ ก็จะคล้ายๆกับการที่ดาวฤกษ์หมุนเหวี่ยง เอาดาวเคราะห์ทั้งหลายออกมาจากตัวมัน เพื่อโคจรรอบๆตัวมันนั่นแหละ ถ้ามองจากมุมมองหรือการรับรู้ของมิติที่ 12 แล้ว มันจะไม่มีการแบ่งแยกใดๆเลย เพราะว่าทุกๆประสบการณ์ที่เกิดขึ้นกับแต่ละส่วนของความเป็นตัวตนของมัน ก็จะกลายมาเป็นส่วนหนึ่งของประสบการณ์ของอิโลฮิมเองด้วยโดยอัตโนมัติ ไกอา คือรูปธรรมชีวิตที่มีระดับความตระหนักรู้ จิตสำนึกที่วิวัฒน์แล้ว รูปธรรมหนึ่ง ซึ่งระดับความตระหนักรู้จิตสำนึกที่ขยายตัวมากในระดับนี้ จะมีก็แต่เพียงดาวเคราะห์เท่านั้นถึงจะมีได้ และไกอาก็จะแบ่งปันประสบการณ์ทุกๆประสบการณ์ของมันร่วมกับดาวฤกษ์ หรือที่ชาวโลกเรียกกันว่าดวงอาทิตย์ The Sun ด้วย ดาวฤกษ์หรือ star หรือดาวที่มีแสงสว่างในตัวเอง เช่นดวงอาทิตย์เป็นต้น ส่วนดาวเคราะห์หรือ Planet คือดาวที่ไม่มีแสงสว่างในตัวเอง เช่นโลก ดาวศุกร์ และอื่นๆ เป็นต้นจากผู้แปลนะคะ และดวงอาทิตย์ก็คือรูปธรรมชีวิตที่มีระดับความตระหนักรู้จิตสำนึกที่วิวัฒน์แล้วรูปธรรมหนึ่ง ซึ่งระดับความตระหนักรู้จิตสำนึกที่ขยายตัวมากในระดับนี้ จะมีก็แต่เพียงดาวฤกษ์เท่านั้นถึงจะมีได้ และดวงอาทิตย์ก็จะแบ่งปันประสบการณ์ทุกๆประสบการณ์ของมัน ร่วมกับดวงอาทิตย์ศูนย์กลาง ที่เรียกว่า The Great Central Sun ด้วย ดวงอาทิตย์ศูนย์กลางหรือ The Great Central Sun เป็นดาวฤกษ์ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในบรรดาดาวฤกษ์ทั้ง 7 ดวงของกลุ่มดาวลูกไก่หรือ พีเยเดียนจากผู้แปลนะคะ ดวงอาทิตย์ศูนย์กลาง The Great Central Sun ก็คือรูปธรรมชีวิตที่มีระดับความตระหนักรู้จิตสำนึกที่วิวัฒน์แล้ว รูปธรรมหนึ่ง ซึ่งระดับความตระหนักรู้จิตสำนึกขยายตัวมากในระดับนี้จะมีก็แต่เพียงกาแล็กซี่เท่านั้นถึงจะมีได้ ก็จะแบ่งปันประสบการณ์ทุกๆประสบการณ์ของมัน ร่วมกับสเตลล่าอิโลฮิมผู้ซึ่งเปรียบเสมือนเป็นปู่ทวดของกาแล็กซี่นั้นๆด้วย อันที่จริงแล้วสเตลล่าอิโลฮิมเป็นอะไรที่มากกว่าดาวฤกษ์ดวงหนึ่ง เพราะว่ามันคือแหล่งกำเนิดของดาวฤกษ์ทั้งหลาย เพราะฉะนั้นแล้ว แทนที่มันจะหมุนปั่นเอาดาวเคราะห์ต่างๆออกมา มันก็จะหมุนปั่นเอาดาวฤกษ์ต่างๆออกมาแทนสเตลล่าอิโลฮิม ผู้ซึ่งเป็นปู่ทวดของกาแล็กซี่ของเรา ก็จะแบ่งปันประสบการณ์ทุกๆประสบการณ์ของมัน ให้กับสเตลล่าอิโลฮิมของกาแล็กซี่ทางช้างเผือกทั่วทั้งกาแล็กซี่นี้ด้วย และปู่ทวดดวงอาทิตย์ใจกลางกาแล็กซี่ของกาแล็กซี่ทางช้างเผือกนี้ ก็คือรูปแบบของรูปกายที่อยู่ในมิติที่สูงกว่า และย่าทวดดวงอาทิตย์ใจกลางกาแล็กซี่ดวงนี้ ตัวมันเองก็เป็นที่มีรูปกายชนิดหนึ่งด้วย อิโลฮิมทั้งหลายซึ่งเป็นผู้ถือครองรูปแบบก็คือแมทริกซ์ชนิดหนึ่ง ที่สามารถทำให้สิ่งที่ยังไม่ได้เนรมิตออกมา ถูกเนรมิตออกมาได้ ในคัมภีร์ไบเบิลของพวกคุณกล่าวไว้ว่า ในตอนเริ่มต้นนั้นมันมีคำพูดเกิดขึ้น ซึ่งอิโลฮิมที่ว่านี้แหละก็คือคำพูดที่ว่านั้นแหละ หรือมันก็คือแมทริกซ์ของเสียงที่ไปจับเอาแสงสว่างแห่งเอกภพเอาไว้ เพื่อเนรมิตออกมาให้เป็นวัตถุธาตุทางกายภาพ สเตลล่าอีโลฮิมจะหมุนปั่นเอาระบบดวงดาวทั้งหลายออกมา ซึ่งตรงใจกลางของระบบดวงดาวแต่ละระบบที่ว่านี้ก็จะมีโซล่าอีโลฮิมอยู่ จากผู้แปลนะคะตามความเข้าใจของผม ระบบดวงดาวหรือ Star System จะมีขนาดใหญ่กว่าระบบสุริยะหรือ Solar System เพราะว่าในระบบดวงดาวหนึ่งๆอาจมีดวงอาทิตย์อยู่ในนั้นมากมายก็ได้ เช่นกลุ่มดาวลูกไก่เป็นต้น ส่วนระบบสุริยะหนึ่งๆอาจมีดวงอาทิตย์แค่ดวงเดียวก็ได้ เช่นระบบสุริยะของเราเป็นต้นนะคะ โซล่าอีโลฮิมจะสั่นสะเทือนอยู่ในระดับคลื่นความสั่นสะเทือนของมิติที่ 9 และก็จะหมุนปั่นเอาจิตวิญญาณต้นธาตุทั้งหลายออกมาให้มาอยู่ในมิติที่ 7 ซึ่งจิตวิญญาณต้นธาตุของพวกคุณนี้ก็อาจจะเปรียบได้กับดาวเคราะห์ทั้งหลายนั่นเอง เพียงแต่ว่าพวกมันไม่ใช่ดาวเคราะห์จริงๆเท่านั้นเอง เพราะว่าพวกมันยังไม่ได้ถูกเนรมิตออกมา ให้มาอยู่ในโลกแห่งวัตถุธาตุทางกายภาพ เพราะฉะนั้นแล้วสเตลล่าอีโลฮิมก็จะหมุนปั่นเอาระบบดวงดาวทั้งหลายออกมา ส่วนโซล่าอีโลฮิมก็จะปั่นเอาระบบสุริยะทั้งหลายออกมา และ solar system ทั้งหลายก็จะหมุนปั่นเอา Oversoul ออกมา เพื่อที่จะกลายไปเป็นรูปธรรมชีวิตที่มีรูปกายทางกายภาพ ในระบบสุริยะนั้นๆในอนาคตต่อไป จิตวิญญาณต้นธาตุก็คือจิตวิญญาณของจิตวิญญาณอีกทีหนึ่ง และมันก็จะทำหน้าที่รับผิดชอบต่อจิตวิญญาณทุกๆดวงของมันเอง ที่ถูกส่งลงมาเกิดในโลกแห่งความเป็นจริง และในดาวเคราะห์ต่างๆ ที่อยู่ในมิติที่ต่ำๆกว่าทั้งหลายทั้งหมด ซึ่งเมื่อใดที่ Oversoul ได้หมุนปั่นเอาจิตวิญญาณออกมาแล้ว มันก็จะทำหน้าที่เป็นผู้นำทางให้แก่จิตวิญญาณเหล่านั้นด้วย และในทางกลับกัน จิตวิญญาณทั้งหลายเหล่านั้นก็จะทำหน้าที่เป็นผู้นำทางให้กับผู้ที่ลงมาเกิดในร่างมนุษย์ของพวกมันเองอีกต่อหนึ่งด้วย และก็เหมือนกันกับที่ทุกๆ Stellar Elohim จะมีอยู่หลายๆกาแล็กซี่ และทุกๆ Solar Elohim ก็จะมีอยู่หลายๆ Solar System จิตวิญญาณต้นธาตุแต่ละดวงก็จะมีจิตวิญญาณอยู่มากมายเช่นเดียวกัน และจิตวิญญาณเหล่านี้ก็จะมีอยู่ในโลกแห่งความเป็นจริงมากมายหลายโลก ที่กระจายลงมาเกิดในตั้งแต่มิติที่ 5 ไปจนถึงมิติที่ 3 ในมิติที่ 5 ก็ยังมีความเป็นตัวตนแบบปัจเจกบุคคลอยู่บ้าง แต่ว่าในมิติที่ 6 จะปฏิบัติการอยู่ในรูปแบบของโลกแห่งความเป็นจริงที่เป็นไปได้ ส่วนในมิติที่ 7 ของโอเวอร์โซลจะปฏิบัติการอยู่ในรูปแบบ หรือในหน้าที่ของจิตวิญญาณในมิติที่ 8 ไปจนถึงมิติที่ 10 ซึ่งมิติต่างๆจะไม่แบ่งแยกออกจากกันเหมือนในมิติที่ต่ำๆกว่า จะปฏิบัติการอยู่ในรูปแบบของระบบสุริยะ และในมิติที่ 11 และ 12 ซึ่งก็จะเป็นมิติที่ไม่แยกขาดจากกันเช่นเดียวกัน ก็จะปฏิบัติการอยู่ในรูปแบบของกาแล็กซี่ และก็จะเหมือนกันกับที่โอเวอร์โซลจะคอยให้ความช่วยเหลือแก่จิตวิญญาณทั้งหลายของมัน ในการยกระดับความตระหนักรู้ให้สูงขึ้นเรื่อยๆ ตัวโอเวอร์โซลเองมันก็จะพยายามยกระดับความตระหนักรู้ของตัวมันเองให้สูงขึ้นเรื่อยๆด้วย โดยการไปดาวน์โหลดเอาส่วนของความเป็นตัวตนของตัวมันเองที่อยู่ในมิติที่สูงกว่ามิติที่ 7 มาใส่ตัวมันเอง และเมื่อใดที่โอเวอร์โซลดวงใดได้ตัดสินใจว่ามันพร้อมแล้วที่จะขยายความตระหนักรู้หรือจิตสำนึกของมันเองออกไปอีก มันก็จะร้องขอขึ้นไปยังตัวตนที่สูงส่งกว่าของมัน และร้องขอให้ส่งทูตจากดวงดาวที่อยู่ในมิติที่สูงกว่ามิติที่ 7 ซึ่งเป็นหนึ่งใน เพราะไม่รู้จะเลือกใช้คำไหนดี บรรพบุรุษของมัน เพื่อให้มาช่วยเหลือมัน และเพื่อให้ช่วยนำพาเอาส่วนหนึ่งของความเป็นตัวตนของมัน เข้ามาสู่มิติที่อยู่ต่ำกว่าทั้งหลายด้วย ตัวอย่างเช่น ในตอนที่ไกอาส่งคำร้องขอออกไป ในช่วงแห่งการล่มสลายของแอตแลนติส ก็ได้มีโอเวอร์โซลจำนวนมากมาย ที่ได้ตอบรับคำร้องขอของไกอาแล้ว ซึ่งโอเวอร์โซลเหล่านั้นก็รู้ดีว่าการที่จะไปช่วยเหลือไม่ให้ดาวเคราะห์ดวงหนึ่งต้องสูญสลายไปนั้น ก็ย่อมจะต้องมีความท้าทายอย่างมากเป็นธรรมดา และเพราะด้วยเหตุนี้พวกเขาจำนวนมากมาย จึงได้พากันร้องขอคลื่นความสั่นสะเทือนที่สูงกว่า ให้แผ่ส่งลงมาถึงพวกเขา และพวกเขาจึงได้พากันลงมาสู่คลื่นความสั่นสะเทือนที่ต่ำกว่า เพื่อมาปรากฏกายขึ้นบนดาวเคราะห์โลก ซึ่งอยู่ในมิติที่ 3 แห่งนี้ และด้วยเหตุนี้โอเวอร์โซลทั้งหลาย จึงทำหน้าที่เป็นผู้ที่แปลงร่างลงมาจากมิติที่สูงกว่า เพื่อมาตอบสนองต่อคำร้องขอความช่วยเหลือของไกอา และก็เหมือนกับการที่เหล่าโอเวอร์โซลทั้งหลาย ยอมตอบสนองต่อคำร้องขอจากมิติที่ 3 ของดาวเคราะห์โลกนั่นแหละ โซลาร์อิโลฮิมและสเตลลาร์อิโลฮิมก็เช่นเดียวกัน ก็จะตอบสนองต่อคำร้องขอจากมิติที่ 7 ของโอเวอร์โซลของตัวเองด้วยเช่นเดียวกัน ซึ่งสเตลลาร์อิโลฮิมและโซลาร์อิโลฮิมจากกลุ่มดาวอาร์คโทรัสก็มีความอ่อนไหวต่อคำร้องขอนี้เป็นอย่างมาก เพราะว่ามันเป็นภาระหน้าที่ของพวกเขาที่จะต้องปกป้อง The Corridor ซึ่งเป็นประตูมิติที่จะใช้ผ่านเข้าออกจากมิติที่ 3 ส่วนสเตลลาร์อิโลฮิมและโซลาร์อิโลฮิมของกลุ่มดาวลูกไก่ กลุ่มดาวซิริอุสก็ได้ตอบรับต่อคำร้องขอของไกอาด้วยเช่นเดียวกัน เพราะว่าพวกเขาคือผู้ที่มีส่วนสำคัญในการบ่มเพาะเมล็ดพันธุ์แห่งดวงดาวเอาไว้ บนดาวเคราะห์โลกใบนี้มาตั้งแต่ยุคเริ่มแรกแล้ว เอโลฮิมเหล่านี้ได้พากันหมุนปั่นเอาส่วนหนึ่งของความเป็นตัวตนของพวกเขาเองให้ออกมาเป็นโอเวอร์โซลจำนวนมากมาย แล้วจากนั้นโอเวอร์โซลทั้งหลายซึ่งอยู่ในมิติที่ 7 ก็พากันส่งส่วนหนึ่งของความเป็นตัวตนของพวกเขาเอง ลงมาเกิดในมิติที่ 5 เพื่อไปเตรียมความพร้อม เพื่อที่จะลงมาเกิดในมิติที่ 4 ต่อไป และก็เพื่อที่จะรอลงมาเกิดในมิติที่ 3 ในท้ายที่สุดนั่นเอง การที่จะทำให้แกนแห่งความตระหนักรู้ในแนวตั้ง เกี่ยวกับตัวตนที่สูงส่งกว่าของพวกคุณ ที่มีอยู่อย่างมากมายนี้ ถูกปลุกให้ตื่นขึ้นมาให้ได้นั้น มันจะช่วยได้มาก ถ้าหากว่าพวกคุณสามารถจดจำภพชาติต่างๆของตัวเองที่อยู่ในมิติที่ 3 และ 4 ได้ ซึ่งภพชาติเหล่านี้คือผู้ที่ได้สั่งสมประสบการณ์มากมาย ซึ่งเป็นบทเรียนแห่งชีวิตเอาไว้ให้กับปัจจุบันชาตินี้ของพวกคุณ บทเรียนชีวิตทั้งหลายของภพชาตินี้ บ่อยครั้งจะสามารถทำให้เสร็จสิ้นสมบูรณ์ลงได้ดีที่สุด และก็จะสามารถเยียวยารักษาได้ดีที่สุด ถ้าพวกคุณไปทำมันในภพชาติแรกของพวกคุณ หรือที่เรียกว่าปฐมชาติ ซึ่งปฐมชาติที่ว่านี้ หมายถึงภพชาติแรกที่บทเรียนชีวิตแต่ละบทเรียนได้บังเกิดขึ้น มิติที่3คือมิติแห่งการสอบตกสอบผ่าน และคือมิติที่ทุกๆปัญหาจะย้อนกลับมาใหม่อีกครั้ง ครั้งแล้วครั้งเล่า ไม่ว่าจะเป็นการย้อนกลับมาภายในภพชาติเดียวกันนี้ หรือว่าย้อนกลับมาในภพชาติอื่นๆก็ตาม จนกว่าปัญหานั้นๆจะได้รับการแก้ไข หรือสอบผ่านอย่างสมบูรณ์แบบแล้วเท่านั้น พวกคุณทุกๆคนได้พากันเตรียมตัวมาอย่างดีแล้ว ตั้งแต่เมื่อหลายชาติภพก่อน เพื่อที่จะรอคอยกระบวนการเลื่อนระดับขึ้นของดาวเคราะห์โลกที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ในภพชาตินี้ พวกคุณได้พากันเก็บคะแนนแห่งชีวิตเอาไว้มากมายแล้ว เพื่อที่จะเอามาใช้ในภารกิจของตัวเองในภพชาตินี้ และความท้าทายของพวกคุณในตอนนี้ก็คือ การปรับตั้งขั้นละเอียด ให้กับปัญหาเหล่านั้น ที่กำลังเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำอีกอยู่นี้ ตั้งแต่เมื่อหลายภพชาติที่แล้ว ให้มันถูกต้องสมัย ดังนั้น การกลับไปแก้ปัญหาตั้งแต่ปฐมชาติของมัน ที่ปัญหาแต่ละอย่างเริ่มต้นเกิดขึ้นนั้น จึงจะทำให้พวกคุณสามารถปลดปล่อยพวกมันออกไปได้ทีละตัว และทั้งหมดด้วยอย่างถูกวิธี ปัญหาที่เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำอีกส่วนใหญ่ จะมาจากความกลัวที่เกิดจากการพลัดพรากเป็นหลัก ซึ่งหมายถึงการพลัดพรากจากผู้อันเป็นที่รัก การพลัดพรากจากสิ่งที่รักที่ชอบ การพลัดพรากจากสุขภาพที่ดี การพลัดพรากจากความสุข และพลัดพรากจากการมีชีวิต เป็นต้น ปฐมชาติที่เป็นชาติกำเนิดของความกลัวการพลัดพรากที่ว่านี้ ก็คือภพชาติแรกที่พวกคุณลงมาเกิดเป็นมนุษย์ในมิติที่3นี้นั่นเอง ซึ่งในตอนนั้นพวกคุณต้องประสบกับความหวาดหวั่น เพราะการพลัดพรากจากตัวตนของตัวเอง และความเจ็บปวดอันนี้ก็ได้หมุนเวียนกลับมาอีกครั้งหนึ่ง ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลกลใดก็ตาม ภพชาติแล้วภพชาติเล่า ด้วยเหตุนี้พวกคุณจึงมีความรู้สึกลึกๆอยู่ข้างในมาโดยตลอดว่า พวกคุณจะต้องกลับไปเชื่อมต่อกับตัวตนที่อยู่ในมิติสูงๆกว่าของตัวเองให้ได้ใหม่อีกครั้งหนึ่ง ซึ่งความเจ็บปวดอันนี้จะสามารถเยียวยารักษาได้ โดยการกลับไปเชื่อมต่อกับตัวตนที่อยู่ในมิติสูงๆกว่าของตัวเองให้ได้ใหม่อีกครั้งหนึ่ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับคู่แท้ หรือ Divine Complement ของตัวพวกคุณเอง ซึ่งการกลับไปเชื่อมต่อกับขั้วพลังงานแห่งเพศชาย หรือเพศหญิงของตัวคุณดังกล่าวนี้ จะทำให้พวกคุณกลับไปเป็นตัวตนที่ไร้เพศของตัวเองใหม่อีกครั้งหนึ่ง และเมื่อนั้นมันก็จะทำให้พวกคุณมีความสามารถมากพอที่จะไปพบและไปดาวน์โหลดเอาส่วนอื่นๆของแก่นแท้แห่งความเป็นตัวตนหลากมิติของตัวเองเข้ามาสู่ตัวเองได้ จงจำไว้ว่าการพลัดพรากจาก The All That Is นั้นเป็นเพียงมายาเท่านั้น และมายาการนี้ก็จะดำรงอยู่แต่เฉพาะในโลกแห่งมิติที่ 3 และ 4 ซึ่งมีคลื่นความถี่ต่ำๆนี้เท่านั้น ความเจ็บปวดอันนี้เองที่เป็นตัวไปยึดเกาะกับแมทริกซ์ของโฮโลแกรมของมิติที่ 3 นี้ และเมื่อใดที่มายาการแห่งการพลัดพรากนี้ได้ถูกปลดปล่อยออกไป ความเจ็บปวดก็จะถูกเยียวยา และมายาก็จะไร้โครงสร้างให้มันไปยึดเกาะอีกต่อไปแล้ว และเมื่อนั้นมันก็จะแตกโพละเหมือนฟองสบู่ และเมื่อใดที่มายาการแห่งการพลัดพรากถูกปลดปล่อยออกไป พวกคุณก็จะสามารถจดจำถึงความเป็นตัวตนหลากมิติของตัวเองได้ แล้วตรึงมันเอาไว้ในมิติที่ 3 ได้ ขอพรจงมีแด่มนุษย์ทุกผู้ทุกนาม ที่กำลังอยู่ในกระบวนการตื่นรู้ของตัวเองอยู่นี้ พวกเราคือชาวอาร์คทูเรียน ขอบคุณชาวอาร์คทูเรียนนะคะ เสียงจากพี่ฝนนะคะ ขอขอบคุณท่านผู้รู้ทุกท่านที่เข้ามาฟังและติดตาม ขอให้ท่านได้ประโยชน์มากยิ่งขึ้นในทุกๆคลิปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ